ในสวนเล็กๆหลังบ้านมีเต่าตัวหนึ่งชื่อว่าตาตอตาตอชอบเดินเล่นในสวนทุกวันช้า แต่ก็มีความสุขกับทุกก้าวที่เดิน วันหนึ่งตาตอเดินผ่านกระถางต้นไม้แล้วได้ยินเสียงเบาว่าแย่จังเลย แดดไม่พอ น้ำก็ไม่ถึง ใบฉันก็เหี่ยวหมดแล้ว มันเป็นเสียงของดอกไม้ดอกเล็ก สีเหลืองอ่อน ตาต่อมองดู แล้วพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ตั้งแต่นั้นตาตาเดินไปลากสายยางมาเปิดน้ำให้ดอกไม้ เขาใช้เปลือกแข็งๆของตัวเองบังแดดให้วันที่ร้อนจัด และทุกวันเขาจะเล่าเรื่องตลกทนให้ดอกไม้ฟัง เวลาผ่านไป ดอกไม้ค่อยๆสดใสขึ้น จนวันหนึ่งมันออกดอกบานสะพรั่ง สีเหลืองทองอร่ามที่สุดในสวน เจ้าของบ้านเห็นเข้าก็ยิ้ม แปลกจังนะ ทำไมดอกไม้กระถางนี้ถึงดูสดชื่นที่สุด ต่อยิ้มนิดตีนแล้วเดินต่อไปช้า เพราะบางครั้ง การช่วยเหลือเล็กๆที่เราให้ไปทุกวัน อาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกของใครบางคนไปทั้งใบก็ได้ ข้อคิด ความเมตตาเล็กที่สม่ำเสมอ อาจเป็นพลังยิ่งใหญ่ของใครบางคน